กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยายจอยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคนเขาซากันตึงตึงว่าคุณยายจอยเพิ่นฝันเลขแม่นว่าซั่น งวดเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันได้ครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วบ่รอช้าครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามจากคุณยายจอยเบิ่งว่า งวดนี้ฝันได้เลขตัวใดไปให้พี่ให้น้องไว้เป็นแนวทางแน่ เรื่องเล่าวจะเป็นจังไดตัวเลขจะเป็นตัวใดเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามจากปากคุณยายจอยพร้อมๆกันเลยเนาะครับผมเนาะสวัสดีครับคุณแม่จอยครับ
ฝัน
สวัสดีครับคุณแม่จอยครับ
ผม
ค่ะค่ะค่ะ ยายฝันว่า เขายิ่งทั่วไปเลยยิ่งทั่วไปเลยบานนี่มันเหลือแต่ยายคนเดียวที่ละบานผู้นั้นเขายิ่งไปเบิดอะเด้แต่ว่า
เป็น โอ้แสดงว่าอยู่น้ำกันหลายคนอยู่
ค่ะอยู่นำกันหลายคน
เขายิ่งรั่วไปนั่นตายหลายคนแล้ว
แมน
เหลือแต่แม่ผู้เดียว
แมนเดี๋ยวแต่แม่คนเดียวเขาเลยว่ายายเข้ามานี่หน่อยให้สัมภาษณ์หน่อยเขาวางสินะบานนี้ยายก็ได้เขามา ยายเคยลักเคยขโมยไหมว่าสั่น ไม่เคยฉันไม่เคยกับหัวไปยังสินะเขาบอกภาษาไทยนะก็ได้บอกกับเขาสั่นยายไม่เคยยายไม่เคยยายไม่เคยเลยไม่เคยอะไรเลยว่าสั่นถ้ายายไม่เคยเนี่ยผ่านเลยแต่ว่าปืนเขาก็ยิง
ครับ
มันก็จ่อปืน
ก็ใส่ปืนยังกับยิงครับ
บักใหญ่ๆ M16 บัก
โอ้ที่บกนะครับ
แบบเขาพ่ายยิงนั่นน่ะ
ปืน M16
แบบนี้ ค่ะ
ไปน้ำกันจะค้นแม่ที่ว่าถือยิ่งนั่น
คือยายไปคนเดียวดิ
คนเดียว
เนี่ยเป็นยังไง
ยายคนเดียวแต่ว่าคนอื่นๆนั่นบ่จักเขา
บ่ว่าจักเขาอยู่ครับ
โอ้บ่ได้ไปน้ำกันแต่ว่าหันผู้ยิ่งนั่นไปยิ่งเลยแม่นบ่ยิ่งคนสอบพวกนั้นไปเลยแม่นบ่
บ่ แมนเพราะว่าเขายิงรั่วไปเลยพวกนั้นบ่จักเขาแต่ว่ายายหูจักแต่ว่ายายคนเดียวไป
โอ้แต่ อ๋อ
แล้วเขาเอิ้นเรียกตัวเข้าไปเขายิงทั่วอยู่อุ้ยยายก็โอ้ยคือเป็นตาย้านแต่น้อคือย่านแต่น้อยายวานน่ะ
เพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่บ่ครับ
ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นหยังแม่ก็บ่ฮู้จัก
เพิ่นบ่ได้ใส่สูทแม่นบ่แม่ก็แต่งตัวธรรมดาแม่นบ่
หมายถึง ก็แต่งตัวธรรมดาคือเจ้าคงจังซี่ล่ะ
โอ้แต่มาฮอดแม่ปั๊บแล้วแม่คนสุดท้ายบัดนี้เพิ่นเอื้อนเอา
แม่นเพิ่นเอิ้นเอาคนสุดท้ายเอิ้นไปถามเอิ้นยายไปถาม
เอื้อนไปถามเลย ครับ
ยายก็เลยว่า เพิ่นว่าเออยายเคยทำผิดอะไรไหมเพิ่นว่าจั่งซี้เคยลักขโมยอีหยังเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นถามว่าเคยลักเคยส่งไหมเพิ่นว่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยก็บอกว่าไม่เคยแม่ผ่านเขาเพิ่นว่าจังซี้แม่ผ่านเลยมันก็ได้บ่ยิงข้อยก็ยกมือใส่เพิ่นโอ้
ครับ ครับผม โอ้เพิ่นก็เลยบ่ยิง บ่ยิงแม่เลย
ข้อยก็หลบหนีไปเลยก็บ่มีหยัง
มาหลายคนอยู่บ่แม่เขาเจ้ามานั่น
หลายพวกที่ว่าเพิ่นยิงรั่วอยู่นั่นมันมาหลาย
บ่คนยิงน่ะแม่มาหลายคนบ่
ค่ะ บ่คนเดียว
คนเดียวบ่ยิงคนได้หลายนั่น
คนเดียว คนเดียวพายปืน
ยิงกราด
ค่ะเพิ่นยิงกาดไปเลยคนเดียว
ปืน M16 นำเลย
แมน
จะสิตีว่าแนวใด
เท่านั้นน่ะลูก
ตีจังได๋สิปืน M16 ก็คือปืนกับ
อืม
ปืน
816อยู่แล้ว
อืม
แปดปืนกับแปด
อืม
บ่แม่นจะเป็นอายุคุณแม่บ่
อายุแม่นี่ก็
พศ
65
พศเกิดนะแม่
65บ่คะ
ค่ะ
อายุแม่ 60
พ.ศ. เกิดอัน02
02ครับพศเกิด02 2502
อือ
02อายุเอ๊ยอายุแม่
60
อายุแม่ 65
65เนาะค่ะเนาะ
อืม
อาจจะเป็นอายุคุณแม่ก็ได้65ปี
แม่เคยฝันในทำนองนี้มาก่อนบ่ครับผม
เคยอยู่
ปรากฏมันออกเลขหยังงวดนั้น
แต่ว่า แบบที่ว่า แบบที่ว่ามิตรสุย บอกตรงๆเลยมิตรสุย
ใช่ก็แม่
บ่ตรงมิตรสุยสุยแบบที่ว่าบ่ได้ออกหนีไกล
คัน คันบ่ตรงมีแต่สุยอายุคุณแม่65ปีเราก็อาจจะต้อง
ค่ะ แม่น
เฮากับมา
ซื้อขึ้นซื้อลงไปเป็น64กับ 66 64 65
อืม อืม
ครับหาซื้อขึ้นไม่ยิ่ง
หมายถึงจังซั่นนะบ่เคย
66คันว่า
ฝันซื้อ
ตรง
สุย
ขึ้นเนาะ
ค่ะ
ไม่ยิ่งฝันซื้อขึ้น
แต่ว่า
นะครับ
คศ02นี่มันก็ออกไปได้เด้ของยายนี่
ครับพศ 02ออก
ออกไปได้เด้
ออกมันก็กลับมาออกอยู่ได้คือเก่าล่ะแม่
กลับมาออกนี่ก็ได้
อืม แม่น
แต่ว่าปืน M16 นี่ที่มันสำคัญ816หรือสิ815จังซี่บ่ครับว่าสุยหรือว่า 806 จังซี่บ่
บักแบบที่ว่าเจ้านายเพิ่นเคยพายไปหยังนี่ล่ะเขาเบ้นเขาหยังนี่นะ
ครับ
ครับผม
แบบน่ะ
16คือบ้านครับ
อืมนั่นล่ะดอก
เดี๋ยวเขามันยิงกระวงวะมันยิงภายในอากาศไปเลยครับ
แม่นกาดไปเลยคือว่า
กาดไปเลย
พวกหมู่ที่ว่าเขาอยู่ได้หลายน่ะบ่รู้จักเขายายรู้ตัวว่าแต่เจ้าของไปในคบในงานนั่น เขาก็เลยเรียกตัวยายเข้าไป
อืม โอ
คืนนั่น
้ ครับ
ไปขอเขาอาจจะหมูจักเขา
อืม
เอ้า
ครับ
แม่น
หรือว่า อ่ะจั่งซี้ก็ได้อาจจะเป็น816คือบ่เทืองว่าแล้วก็
แม่น
เอาอายุคุณแม่ไว้นำ
คุณแม่นแม่น
65 ปี
65 ปี
65
65
แล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงไว้นำเพราะว่าแม่ว่าแม่มักฝันสุย
อืมถุย
สุยมันก็เป็น816มันก็เป็น
อืม
15 ก็ได้แม่น
815หรือว่า 806
อืม
ยางกระแต้มนะครับเนาะซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ค่ะแต่ว่ามันใกล้สิออกแล้วบ่เลขนี่
ก็อีก 3 มื้อครับ
เหลืออยู่บ่กี่มื้อดอกแม่
3 มื้อครับ
อืมเดี๋ยวหายายฝันอีกเนาะ
ครับ
จะคุยกันเนาะ
ก็มาคุยกันครับครับครับ
โอเคเนาะพวกเราเจอกันอยู่ทุกวันเนาะ
ครับแล้ว เนี่ยก็บอกให้
หามันเพิ่นให้เนาะ
แม่นอยู่ครับแม่
ครับเพิ่นให้ครับ
อืม
มักนำอยู่บ่ล่ะมัน 16
เพิ่นโพดให้มาก
มักเนาะ
เพราะปืน M16 มันก็ต้องเอาตามปืนล่ะ
ค่ะ มากเอ็นที่หกก็ตามปืนแต่
ว่าตามปืน
ครับ
ว่าบ้านเลขที่ฉันนี่ก็166
น่าเห็นบ่
โอ้นั่น
อายละ
<laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณหลายๆ
ตอนนั้นเนาะค่ะ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน
อืม
ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา